สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นงานการประชุมทางวิชาการ และการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติ มสธวิจัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งท่านที่สนใจนะคะไม่ควรพลาดเลยสำหรับคณาจารย์ นักวิจัย นักวิชาการและนิสิตนักศึกษาหรือบุคคลทั่วไปนะคะ ที่สนใจในเรื่องการวิจัยไม่ควรพลาดเลยค่ะ ซึ่งทางสถาบันวิจัยและพัฒนากำลังจะจัดขึ้นนะคะ และวิทยากรที่ร่วมให้เกียรติกับเราในวันนี้ ท่านก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชลาพรสุวรรณสำริดค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมรายการในวันนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนพูดคุยถึงกิจกรรมดีๆของทางสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นค่ะอยากจะทราบว่าในกิจกรรมที่เคยจัดมาค่ะในปีก่อนหรือในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
มีกระแสตอบรับยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็มีการจัดประชุมทางวิชาการนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ มสธ.วิจัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เราเน้นในเรื่องของกลไกการขับเคลื่อนและผลักดันงานวิจัยสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ก็จะมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมนำเสนอผลงานนะคะ มีทั้งหมดก็ สามสิบสอง รายนะคะแล้วก็ยังมีคนที่เข้าร่วมประชุมนะคะ
อืมเยอะนะคะ
ใน ในช่วงเวลานั้นนะคะ อีก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย ซึ่งก็นับว่าประสบผลสำเร็จพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ในการที่ เอ่อ ได้รับเกียรติจาก เอ่อ ผู้สนใจเข้าร่วมงานการประชุมในครั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ภาพรวมก็คือเอ่อมันเป็นการเรื่องของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ในเรื่องของการอภิปราย การนำเสนอผลงานทางวิชาการนะคะ ผลงานวิจัยนะคะ ซึ่งก็ได้การมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักวิจัยด้วยกัน แล้วก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของงานวิจัยทางวิชาการ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการขับเคลื่อนงานวิจัยนะคะ สู่ในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งก็นับว่าเป็นประโยชน์กับสังคมไทยในช่วงนี้พอดีนะคะ ค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามีนักวิจัยมากมเยอะแยะมากมายเลยที่เข้ามาร่วม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ่อเสนองานวิจัยกับเรา
ใช่ค่ะ และในช่วงประชุมก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ค่ะ
ซึ่งก็ ก็ดีนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับผู้ทั้ง เอ่อ ตัวนักวิจัยเองนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนั้นนะคะ ก็ได้แนวคิดได้ เอ่อ หลักการได้ เอ่อ ความคิดเห็นอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะนำไปปรับปรุงกับงานที่เราทำอยู่ หรือว่าในองค์กรที่เราทำงานอยู่ ก็นับว่าได้ประโยชน์มากทีเดียวค่ะ
ค่ะโอ้เป็นกิจกรรมที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และในส่วนของปี สอง พันห้าร้อยหกสิบ ค่ะที่กำลังจะจัดขึ้นนี้
ค่ะ
มีความเป็นมาและความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ก็เชื่อมโยงมาเหมือนปีก่อนนะคะ ก็คือเราก็จะยึดพันธกิจของ เอ่อ สถาบันวิจัยและพัฒนานะคะ ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในเรื่องของการส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การสร้างสรรค์ผลงานวิจัยนะคะ รวมทั้งในเรื่องของการเผยแพร่ แล้วก็การนำเสนอผลงานวิจัยเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะ
ค่ะ
รวมทั้งในเรื่องของสนับสนุนแล้วก็สร้างเครือข่ายในเรื่องของการวิจัยนะคะ เอ่อ กับหน่วยงานทั้งหน่วยงานภายในของมหาวิทยาลัยเองนะคะ แล้วก็หน่วยงานภายนอกนะคะ เพื่อจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เอ่อ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ซึ่งก็จะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขในหน่วยงานของตนเองนะคะ เพื่อการขับเคลื่อนในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ กระบวนการวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศนะคะ ซึ่ง เอ่อจากหลักการที่เราส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็สร้างเครือข่าย อันนี้ค่ะ ก็เลยเป็นแรงผลักดันที่ทำให้สถาบันวิจัยและพัฒนามีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้อง เอ่อ จัดงานนะคะในเรื่องของมสธ.วิจัยประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อขับเคลื่อนพันธกิจดังกล่าวนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสำหรับปีนี้นะคะ ปีที่แล้วเรื่องกลไกการขับเคลื่อนนะคะ
ค่ะ
งาน เอ่อ วิจัยเพื่อสร้างสรรค์ เพื่อเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สำหรับปีนี้นะคะ เราก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมการวิจัยนะคะ
อืม ค่ะ
สังคมไทยสู่สากลนะคะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็จะได้สอดคล้องกับ Thailand สี่จุดศูนย์ อะไรด้วยนะคะซึ่งก็จะได้สอดคล้องกับกระบวนการในเรื่องของการพัฒนาประเทศนะคะ
ค่ะ
ในการที่เราจะ เอ่อ เป็นประเทศแล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของนวัตกรรมนะคะ การวิจัยนวัตกรรมการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการที่เราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ใน ในเรื่องของนวัตกรรมการวิจัย แล้วก็เป็นเรื่องของการต่อยอดงานวิจัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการพัฒนางานวิจัยนะคะ ไปสู่ เอ่อ สังคม แล้วก็นำไปต่อยอดเพื่อให้เกิด เอ่อ ประโยชน์กับสังคม แล้วก็ประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ
ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้นะคะนวัตกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็การวิจัยก็เป็นสิ่งที่ช่วยที่จะพัฒนานวัตกรรมต่างๆของประเทศไทยเลยได้นะคะค่ะแล้วในส่วนของวัตถุประสงค์หลักอะคะของการจัดงานการประชุมในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 วัตถุประสงค์หลักนะคะ ก็คือว่าเป็นเวทีค่ะ ให้อาจารย์นะคะ คณาจารย์ทั้งภายนอกภายในของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ รวมทั้งนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไป รวมทั้งนักวิจัยนะคะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสที่จะมานำเสนอผลงานนะคะ ได้ เอ่อ เผยแพร่ผลงานทางวิชาการนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ ซึ่งกันและกันในเรื่องของนวัตกรรมการวิจัยนะคะ ก็จะ เป็นเรื่องของ เอ่อ การนำข้อค้นพบที่ได้จากการวิจัยนะคะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี่ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะประสบเอ่อประสบการณ์ต่างๆที่แตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาแชร์กันมา
ค่ะ
พูดคุยกัน
เพื่อเอาไปต่อยอดได้นะ บางทีเราอาจจะได้ข้อมูลความคิดเห็นหลักการหรืออะไรต่างๆจากงานวิจัยของ เอ่อ นักวิจัยท่านอื่นนะคะเราก็มา
ค่ะ
มาผนวกมาประยุกต์นะคะกับงานวิจัยของเรา แล้วก็อาจจะในประยุกต์เรื่องงานของเราด้วยได้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากที่จะให้เข้ามาเสนอผลงานเนี่ย อาจารย์มีเอ่อระบุเฉพาะเจาะจงบ้างไหมคะ
ก็เราก็จะเน้นนักวิจัยนะคะ
ค่ะ
เน้นคณาจารย์นะคะ ที่ เอ่อ สนใจในเรื่องของงานวิจัยนะคะ แล้วก็ อ่า อาจจะเป็นคณาจารย์ใหม่ๆนะคะ ที่กำลังจะเริ่มทำงานวิจัยนะคะ ก็จะได้มา เอ่อ ฟังดูนะคะ ว่า เออ งานวิจัยใน ในปีนี้นะคะ หรือในทศวรรษหน้าเนี่ย มีแนวโน้มที่จะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอะไร เป็นทิศทางไหนนะคะก็จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ
ค่ะ
นอกจากคณาจารย์หรือนักวิจัยแล้ว เราก็จะเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนิสิตนักศึกษาโดยเฉพาะ
อืม
เอ่อ ตั้งแต่ระดับปริญญาโทนะคะซึ่งบางทีอาจจะต้อง
ค่ะ
เอ่อ ไม่ใช่ต้องจะต้องนะคะ ก็คือต้องมีนะคะทำงานวิจัยนะคะ
ต้องมีงานวิจัยค่ะ
ทั้งนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ ก็จะ ก็จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็อาจจะได้ เอ่อ ก็เรียกว่าอะไรนะคะ หัวข้อนะคะ ประเด็นงานวิจัยที่แบบน่าสนใจ
ค่ะ
นะคะ ก็จะได้เอาไปพัฒนาปรับปรุงหรือประยุกต์นะคะ เป็นหัวข้องานวิจัยของตัวเองได้นะคะ
ค่ะ ก็สามารถที่เอาไปต่อยอดได้ฟังจากเอ่อผู้ที่มีประสบการณ์ความรู้ต่างๆในงานนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของรูปแบบกิจกรรมของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้อะค่ะอาจารย์
ค่ะ
มีวิธีการหรือรูปแบบอะไรบ้างในการจัดคะ
ค่ะ เอ่อ รูปแบบก็จะคล้ายๆกับปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะมีเน้นในเรื่องของพิธีมอบรางวัลงานวิจัยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ระดับดีเด่น ระดับดีมาก และระดับดีของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีงานวิจัยที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ ที่น่าสนใจหลายงานด้วยกันนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยนะคะ ได้มาชมนะคะ ผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลนะคะ
ค่ะ
จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการอภิปรายทางวิชาการนะคะก็อย่างที่
อืม
เอ่อ ได้ ได้เรียนไปเมื่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
ว่าเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมการวิจัยนะคะ เพื่อ เอ่อ สังคมไทยก้าวไกลสู่สังคมโลกนะคะ
ค่ะ
สู่สากลนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือ เอ่อ มีการนำเสนอผลงานวิจัยหรือผลงานทางวิชาการของนักวิจัยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็เปิดรับบทความทางวิจัยนะคะ บทความทางวิชาการอยู่นะคะ ก็ เอ่อ อยากจะเชิญชวนนะคะว่า นักวิจัยหรือคณาจารย์ท่านใดที่สนใจอยากจะมานำเสนอผลงานวิจัยในช่วงนี้นะคะ ก็ส่งมาได้
ส่งเข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดกันตอนหลังค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็อีก เอ่อ เรื่องหนึ่งก็คือการแสดงนิทรรศการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผลงานวิจัยจากนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ก็เป็น เอ่อ งานวิจัยของคณาจารย์นะคะ ที่ได้รับรางวัลในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ค่ะ
โอ้ก็มีกิจกรรมต่างๆหลากหลายมากเลยนะคะทั้งการนำเสนอวิชาการนิทรรศการแล้วก็การร่วมการอภิปราย
ใช่ ค่ะ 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 อภิปรายด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งในการอภิปรายเรื่องนวัตกรรมการวิจัยสังคมไทยก้าวไกลสู่สากลเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะไม่ทราบว่ามีคณาจารย์หรือวิทยากรท่านใดบ้างที่มาร่วมในงานครั้งนี้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการวิจัยนะคะซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ
ค่ะ
ในหมู่ของนักวิจัยนะคะ ท่านแรกท่านเป็นศาสตราจารย์กิตติคุณ ดรสมหวังพิทยานุวัฒน์ค่ะซึ่งท่านก็เป็นราชบัณฑิตประ
ค่ะ
เอ่อ ประเภทศึกษาศาสตร์นะคะ สำนักธรรมศาสตร์และการเมืองราชบัณฑิตยสภาค่ะ อันนี้เป็นท่านแรกนะที่ได้
ค่ะ
ได้รับเกียรติจากท่านให้มาเป็นวิทยากร เอ่อ อภิปรายใน ในเรื่องของการอภิปรายทางวิชาการในครั้งนี้นะคะ
ในงานครั้งนี้ ค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอนุสรณ์ธรรมใจนะคะ ท่านนี้ก็เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะนะคะ ท่านที่สามก็ดรสุรอัตนะคะ สุภจตุรัสนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้แทนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ องค์กรมหาชนนะคะ
ค่ะ
ท่านสุดท้ายก็คือ ดรเสาวรัตน์รัตนคำฟูนะคะ ท่านก็เป็นผู้แทนจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ นะคะ ซึ่งทั้งสี่ท่านนะคะก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของนวัตกรรมการวิจัย เพราะว่า เอ่อ เราอยากจะเน้นในเรื่องของ เอ่อ วิ- การวิจัย
ค่ะ
สังคมไทยตอนนี้เพื่อสู่สากลนะคะ ซึ่งทั้งสี่ท่านก็จะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในเรื่องที่ เอ่อ เราจะอภิปรายกันในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะฟังจากชื่อวิทยากรที่มาร่วมในการอภิปรายครั้งนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ผู้ใดที่สนใจเนี่ยไม่ควรพลาดในช่วงนี้เลย
ใช่ค่ะ <chuckles>
ค่ะ แล้วในส่วนของการเปิดรับบทความวิจัยอะค่ะอาจารย์เรามีด้านไหนบ้างที่เปิดรับสำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมค่ะ
อ๋อ เรามีรับทั้งหมดหลายสาขาด้วยกันนะคะ ที่เน้นๆก็คือในเรื่องของกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะใช่
ค่ะ อืมสำคัญเลยนะคะ
เพราะว่า เอ่อ มันก็สอดคล้องกับเรื่องของนวัตกรรมการวิจัยด้วย
นวัตกรรม
แต่ความจริงแล้วทั้งสามกลุ่มนี้นะคะ ก็สอดคล้องกับในเรื่องของหัวข้อของ เอ่อ การ ประชุมทางวิชาการในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์หรือสังคมศาสตร์นะคะ เราสามารถที่จะเกิดนวัตกรรมได้ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่เป็นสิ่งประดิษฐ์
ค่ะ
หรือนวัตกรรมที่เป็นเรื่องของการเรียนรู้นะคะ
อืม
อย่างกลุ่มที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็เป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะกลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มการศึกษานะคะ ซึ่งทั้งสามกลุ่มเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนนักวิจัยและคณาจารย์นะคะที่สนใจว่าเออทั้งสามกลุ่มเนี่ยนะคะเรามีนวัตกรรมการวิจัยอะไรบ้างที่นักวิจัยเขาได้คิดค้นขึ้นมานะคะได้ผลการวิจัยอะไรบ้างนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้มา
ค่ะ
ร่วมงานในครั้งนี้กันค่ะ
เพราะบางงานวิจัยอาจจะถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็ว่าได้เลยนะคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
และในการนำเสนอผลงานนะคะ มันต้องมีวิธีการหรือเงื่อนไขอะไรบ้างอะคะอาจารย์ในการส่งเข้าร่วมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่า ในเรื่องของบทความทางวิชาการนะคะตอนนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะคะบทความในระบบออนไลน์นะคะโดยตรงได้ที่ ยู อาร์ แอล นะคะที่ ไอ อาร์ ดี ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะแล้วก็ slash stou conference นะคะหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะก็จะมี หัวข้อ ข่าวประชาสัมพันธ์หรือว่าเข้าผ่านทางเว็บไซต์ของสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ได้นะคะที่ ไอ อาร์ ดี ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะก็สามารถที่จะส่งบทความเข้ามาทางออนไลน์ได้นะคะก็ตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะคะว่าท่านที่สนใจนะคะนักวิจัยและคณาจารย์ท่านใดที่สนใจนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะให้ส่งบทความวิจัยบทความวิชาการเข้ามาได้ค่ะโดยผ่านช่องทางทางออนไลน์นี้
ค่ะ
ที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะค่ะแล้วก็ สำหรับผู้ที่ส่งบทความนะคะถ้าสมมติว่าเป็นนิสิตนักศึกษา
ค่ะ
นะคะถ้าเป็นตัวคณาจารย์หรือนักวิจัยเองไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าอาจารย์สามารถที่จะส่งได้เองอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นนิสิตนักศึกษานะคะบางท่านอาจจะกำลังเรียนอยู่ระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะคะก็จะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษานะคะลงนามในแบบฟอร์มที่กำหนดให้ด้วยนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ชำระค่าลงทะเบียนนะคะสำหรับการที่ส่งบทความเข้ามานะคะสำหรับบุคคลภายนอกก็ สามพัน บาทนะคะถ้าเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเราถือว่าเป็นการสนับสนุนในการเผยแพร่ผลงานวิจัยนะคะแล้วก็ลงทะเบียนได้ถึงวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
สามสิบ พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะ
สิ้นเดือนนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของผู้ที่จะนำเสนอผลงานทางวิชาการนะคะ ทีนี้ถ้าสำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมประชุมนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมประชุมได้นะคะ ก็จะเอ่อถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็จะเสียค่าลงทะเบียน ห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบ มีนาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะค่ะ
อืม ก็มีเวลานะคะ ก็สะ
ค่ะ
ใครที่สนใจนี่สามารถที่จะรีบส่งวิจัย งานวิจัยที่เราได้ทำค่ะ
ค่ะเป็นบทความค่ะ บทความวิจัยหรือบทความวิชาการก็ได้นะคะ
ไว้ใจ ค่ะ
ส่งมาภายใน สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะ เมื่อส่งเข้ามาแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
เรามีวิธีการหรือเกณฑ์ในการตัดสินยังไงบ้างคะที่จะได้ เอ่อ ผู้ที่มาร่วมอภิปรายในครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะ คือเกณฑ์ในการประเมินบทความวิจัยนะคะ เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ มาพิจารณาคุณค่าของบทความนะ ซึ่งเราก็จะดูถึงคุณค่าความสำคัญนะคะ ของบทความวิจัยโดยภาพรวมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความถูกต้องนะคะ ของแนวคิดทฤษฎีนะคะ แล้วก็ระเบียบวิธีวิจัยที่ใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ประชากร กลุ่มตัวอย่างนะคะ
อืม
เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ วิธีดำเนินการวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การสรุปผล แล้วก็การอภิปรายผลการวิจัยนะคะอันนี้ก็เราก็จะดูเรื่องของความถูกต้องในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วย
ค่ะ
รวมทั้งความชัดเจนนะคะ ของรูปแบบการนำเสนอ เอ่อ รวมทั้งการอ้างอิงด้วยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ในเรื่อง เอ่อ ของการเรียบเรียงเนื้อหานะคะ ในเรื่องของภาษา วิธีการนำเสนอนะคะ แล้วก็การนำเสนอโดยตารางหรือแผนภูมิต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะพิจารณาด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกอันก็คือเรื่องของความสอดคล้องนะคะ ความครอบคลุมแล้วก็ความเชื่อมโยงของเนื้อหาในบทความวิจัยนะคะ ว่ามีความสอดคล้อง เอ่อ แล้วก็เชื่อมโยงกับหลักการทฤษฎีอะไรยังไงบ้างนะคะ ใน อ่า อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ที่ทาง อ่า ผู้พิจารณาบทความคือผู้ทรงคุณวุฒินะคะ จะพิจารณาคุณค่าของบทความก็จะเน้นในเรื่องต่างๆทั้งสี่เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ทั้ง ถ้าทั้งสี่เรื่องนี้ครบถ้วนก็สามก็ผ่านเข้าในระบบเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของผู้ที่เข้าร่วมอะคะสนใจไม่ทราบว่าเราจะจัดกันวันไหนแล้วก็ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็งานนี้นะคะ ก็ทางสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะ ก็กำหนดจัดกิจกรรมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ที่ห้องประชุม ห้าสองศูนย์เก้า อาคารสัมมนาหนึ่ง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ แล้วก็ภาคเช้านะคะ ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
ก็คือตอนเช้าเราก็จะมีอภิปรายทางวิชาการในเรื่องของนวัตกรรมการวิจัยเพื่อสังคมไทยสู่สากลนะคะ
ค่ะ
โดยวิทยากรทั้งสี่ท่านที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ ตอนช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นการนำเสนอผลงานวิจัยก็นำเสนอบทความวิจัยนี้แหละนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมและนำเสนอก็มหาวิทยาลัยก็จะมีอาหารกลางวัน
อืม
ให้กับผู้ที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าก็อยากจะให้ทุกท่านอยู่ตลอดของทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะซักถามถึง
ค่ะ
วิธีการแล้วก็การที่จะเข้าร่วมในงานสัมมนาเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะอยากให้อาจารย์เน้นย้ำนิดนึงค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้นะคะก็ดูที่
ค่ะ
ไอ อาร์ ดี ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะแล้วก็ slash stou conference นะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะของในเรื่องของการประชุมในครั้งนี้นะคะหรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า แปด แปด ถึง เก้า นะคะแล้วก็หรือว่าจะโทรสารนะคะส่งเอกสารอะไรต่างๆมาก็ได้นะคะเผื่อจะส่งบทความก็ส่งมาทางโทรสารได้นะคะที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า แปด ค่ะ
ค่ะก็มีหลายช่องทางเลยนะคะสะดวกสบายสำหรับผู้ที่สนใจในงานวิจัยต่างๆเลยนะคะค่ะแล้วจากที่ผ่านมาคะอาจารย์เราจัดงานขึ้นเนี่ยเราคิดว่าผู้ที่ได้เข้าร่วมเนี่ยจะได้รับอะไรกลับไปบ้างคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะประการแรกเลยคือเราต้องเราได้ความรู้แน่นอนนะคะได้ความรู้นะคะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะในเรื่องของนวัตกรรมการวิจัยนะคะซึ่งเอ่อเราอาจจะได้นำข้อมูลความรู้ต่างๆหรือสิ่งที่เราได้ในวันนี้นะคะไปต่อยอดสำหรับการทำวิจัยครั้งต่อไปได้นะคะแล้วเราก็ยังได้พบกับนักวิจัยนะคะหลากหลายอาชีพหลากหลายสาขานะคะซึ่งก็จะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้พูดคุยกันนะคะก็เป็นโอกาสอันดีค่ะที่นักวิจัยนะคะหลายสาขาได้มาพบกับพบปะกันในในงานวันนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมประชุมทางวิชาการในเรื่องนี้นะคะเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับการพัฒนาประเทศเพราะว่าการวิจัยเนี่ยจะเป็นการนำมาซึ่งความรู้องค์ความรู้นะคะที่จะช่วยในการพัฒนาประเทศช่วยพัฒนาสังคมได้ต่อไปค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะและอยากให้อาจารย์เน้นย้ำถึงเทคนิคในการส่งนิดนึงค่ะว่าสิ่งใดที่ไม่ควรพลาดเลยเพราะอาจจะเกิดปัญหาอะไรได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่เรียนเมื่อตอนต้นนะนะคะว่าสามารถที่จะส่งบทความนะคะหรือว่าบทความวิจัยหรือว่าสมัครเข้าร่วมประชุมเนี่ยนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้นะคะที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะแล้วก็เลือกไปที่สถาบันวิจัยและพัฒนาก็ได้นะคะหรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถาบันวิจัยและพัฒนาโดยตรงเลยก็ได้นะคะที่ ไอ อาร์ ดี ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ac dot th นะคะ แล้วก็ slash stou conference นะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ แล้วก็มีทั้งในเรื่องของกรอบนะคะที่เราต้องการที่จะส่งผลงานหรือส่งบทความวิจัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หัวข้อประเด็นนะคะที่เราจะนำเสนอในการอภิปรายทางวิชาการ แล้วก็ยังได้ทราบชื่อวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมาร่วมอภิปรายทางวิชาการในวันนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีข้อมูลความรู้ต่างๆสำหรับงานวิจัยนะคะว่าเพราะว่าเรามีการเผยแพร่นะคะผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วย
ค่ะ
ซึ่งทุกท่านก็จะได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าผลงานที่ได้รับรางวัลมีเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะไปต่อยอดหรือพัฒนางานวิจัยไปนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะเข้ามาชมเว็บไซต์ของทางสถาบันวิจัยและพัฒนานะคะ แล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คืออยากจะเชิญชวนให้มาร่วมงานในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็สำคัญกับเรื่องของการพัฒนาประเทศในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะ งานวิจัยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมประเทศชาติและพัฒนาความรู้ต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากจะให้อาจารย์มีอะไรที่จะเพิ่มเติมหรือฝากอะไรสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับงานวิจัยนะคะ ก็จะเป็นงานที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาแนวคิดทฤษฎีแล้วก็หลักการต่างๆนะคะ เพื่อให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ เพราะสิ่งที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมที่เป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่านวัตกรรมการเรียนรู้อะไรต่างๆ ซึ่งทั้งหมดก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อการต่อยอดองค์ความรู้นะคะ ในอนาคต ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำมาพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีการวิจัยแล้วเนี่ยทิศทางของการพัฒนาประเทศเนี่ยก็จะไปในทิศทางที่ในทางที่ถูกต้องตามที่เราตามที่ประเทศชาติ หรือว่าตามที่รัฐบาลนะคะ รวมทั้งในส่วนเล็กๆอย่างมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ
สุโขทัยธรรมาธิราชของเราต้องการก็จะเป็นในแนวทิศทางเดียวกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดค่ะ สนใจและต้องการเข้าร่วมงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรชลาพรสุวรรณสำริดนะคะ ที่ให้เกียรติกับรายการเราต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ